ในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวดีๆ ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันนะครับ สืบเนื่องจากช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้รับการประสานทางไลน์นะครับ จากพลเมืองดีนะครับ ว่าได้มีการพบมีชายวัยกลางคนนะครับ และก็มีเด็กชายคนหนึ่งซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้อาศัยกันอยู่ภายในวัดอยู่บริเวณศาลาการเปรียญของวัด ป่ายุบนะครับ ซึ่งอยู่ภายในซอยบ่อนไก่ หมู่ที่ ห้า ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้อาศัยชายคาวัดนั้นหลับนอนมาอยู่เป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับ จึงได้ประสานมายังผมให้ช่วงเป็นสื่อกลางในการที่จะเข้าช่วยเหลือทั้งคู่นะครับ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี หรือหาวิธีช่วยเหลือบุคคลทั้งสองคนนี้นะครับ ซึ่งในเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและเขามาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรนะครับ ซึ่งผมกำลังลงพื้นที่เข้าตรวจสอบ ถึงเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ซึ่งภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เป็นจุดที่เขาอาศัยกันอยู่นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปพบกับพวกเขาในเวลานี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาเป็นใคร พี่สวัสดีครับ สวัสดีพี่ ผมเป็นทหารเรือนะพี่ มีพอดีมีคนเขาแจ้งไปอะครับ ว่ามีพี่กับลูกมานอนอยู่ที่นี่ พี่พี่พี่นั่งกับลูกก่อนก็ได้ครับ นั่งกับลูกก่อนก็ได้ พี่ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าครับ
ผมไม่มีที่จะอยู่ครับ
ไม่มีที่อยู่
ครับ ห้องนะ
พี่พี่นั่งกับลูกก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยรายละเอียดหน่อย เห็นเมื่อคืนมานอนอยู่ที่นี่ทั้งคืนเลยใช่ไหม พี่
มานอนไหนมานอนไหนมานอนในสองสามคืน
พี่ มานอนแหละสองสามคืนแล้วเหรอ
ครับ
หนูมาจากไหนกันครับเนี่ย มาจากไหนครับ อ๋อบางสะเล พี่มานอนอยู่ที่นี่กี่คืนแล้วครับเนี่ย
จำไม่ รู้สึกจะเป็นเป็นคืนที่สามอ่ะเพราะว่า คืนคืนก่อนต้องนอนนอนที่วัดเขาพลอย
อ่า
แต่สองสองสามคืนนี่
พี่พี่ไม่ต้องกลัวนะผมผมไม่ได้มาทำอะไรพี่พอดีมีคนอ่ะเขาแจ้งขอความช่วยเหลือไป
เออ ครับครับ
เขาอยากผมก็เลยอยากมาดูว่าจะช่วยเหลืออะไรได้พี่ได้บ้าง นะครับ ผมเป็นทหารเรืออยู่ที่สัตหีบนี่แหละ
พี่จะทำอะไรผมนะ
อ๋อไม่ทำไม่ทำครับไม่ทำอะไรคือพี่มีอะไรพี่บอกผมคือพี่พี่มีอะไรผมช่วยเหลือไหม มีไหมครับ อยากให้ผมช่วยเหลืออะไรที่ที่ผมบันทึกไว้เนี่ยคือผมจะได้รู้รายละเอียดนะครับจะได้ให้หน่วยงานไหนมาช่วยเหลือพี่หรือว่ามีตรงไหนมาช่วยเหลือพี่ได้ครับ
ตอนนี้ ผมอยากอยากมี ที่บ้านนอนหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ห้องนอน
อยากมีบ้านนอน
เออหรือว่าห้องห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อผมจะได้เพราะผมผมเคยผมก็เคยมีเมียผ่านผ่านมีเมียมาแล้ว
ครับ
ผมก็ มีลูกนะ ลูกก็พ่อก็จะทิ้งทิ้งไปไปหกปีแล้ว
อ่าฮะ ครับ อันนี้ลูกพี่หรือเปล่าลูกพี่เองปะ
ไม่ใช่ครับอันนี้ผม
ลูกเลี้ยงเหรอ
อันนี้ผมผมเป็นปู่
อ๋อเป็นปู่
พ่อมันหายไปหกปีแล้ว
ครับ
พ่อเป็นทหารเหมือนกันนะแต่ว่า
อืม อ๋อเดิมทีพี่เป็นคนอยู่บางเลนเหรอครับ
อะไร ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่คนบางเล แต่ว่าผมผมอยู่บางเลมานาน
อ๋อ
ตั้งแต่ปีสามแปด
ครับอ่ะแล้วก่อนหน้านี้พี่เช่าบ้านอยู่กันเหรอครับ
ผมจะอยู่บางเลตั้งแต่ปีสาม
แล้วทำไมถึงต้องออกมา เอาคุยคุยกับผมตรงๆผมจะได้หาทางช่วยพี่ถูก เพราะอะไรครับพี่ พี่ถึงต้องออกจากบ้านครับ
ผมไม่มีบ้านเกิดผมไม่มีบ้านแล้ว
แล้วพี่อยู่บ้านใครอะครับ ก่อนหน้าเนี่ย
ผมผมผมเช่าห้อง
อ๋อเช่าห้อง
ผมผมเช่าห้องเช่าแถว
แล้วทำไมพี่ถึงไม่อยู่ที่เดิมอะครับ บอกผมได้ไหม
ชีวิตมันเล่ร่อนนะครับบาง
มีเงินไหมเนี่ยครับ
ไหน
พี่ติดค่าห้องบ้างไหม
ไหน
ที่บางเสร่นะครับ ที่พี่ไปอยู่ที่แรก
ผมผมไม่ติดผมไม่มีติดครับ
เอาแล้วพี่หาเงินจากไหนครับ
ผมมาทำงานรับจ้างก่อสร้างอะไรเนี่ย
อ๋อ
ใครใครจ้างงานทำอะไร
เอาแล้วทำไมพี่ไม่อยู่ที่เดิมอะฮะ
มันยังไงล่ะมัน มันมันสารพัดเรื่องอะบางครั้งอะบางครั้ง ตรงเนี้ยมีปัญหามัน มีปัญหาผมผมก็ต้องย้ายออกผมต้องย้ายออกไปเรื่อยเงี้ย ผมต้องย้ายออก ผมก็ต้องย้ายออกเพราะว่า
เพราะอะไรถึงมีปัญหาพี่บอกได้ไหมครับ เอาจริงๆเดี๋ยวผมจะได้ช่วยพี่ถูกทาง
ตรงนี้อยู่ อยู่ไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยได้เราจะนี่ว่าเออ
อ่า
ย้ายไปตรงนู้นดีกว่าไปห้องนู้นมันถูกหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
มัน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 เปลี่ยนมันเปลี่ยนเรื่อยๆครับ
อ๋อ มันแพงอ่ะบางทีมันไม่ไหวอะเหรอครับอะไรเงี้ย
เพราะว่าเออ เออ มันไม่ไหวบางบางที่มันผมไม่ไหวอ่ะ หรือบางที่ผมหาเงินให้เขาไม่เขาไม่ทันเนี่ย
ไม่ทัน อ๋อ
หาเงินให้เขาไม่ทันเนี่ยแต่ก็เขาบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยว รีบจ่ายเงินหาเงินมาจ่ายได้ก็แล้วก็ออกไปซะเนี่ยผมผมก็โดน
ครับ
ผมหาเงินไม่ทันเนี่ย
อืม
หรือบางครั้งก็ ไป บางที่
ตอนนี้พี่มีงานไหม
ผมไม่
ตกงานเลยเหรอครับ ตอนนี้
ตกงาน
ตกงานมากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ไหน ตกมา เกือบเกือบเดือนแล้วนะเพราะว่าผมทำอะไรไม่ได้บวมหมดเจ็บหมด
อ๋อไหนขอด้วยพี่ เป็นแผลอะไรฮะ
รถ
รถล้มเหรอครับ
รถ รถลงผมบอกยาม
อยากไปโรงเรียนไหมครับ อยาก พี่พี่น้องไม่ได้ไปเรียนเป็นกี่วันแล้วครับเนี่ย
เป็นเป็นเป็นโอ้ยอาทิตย์กว่านะ
เพราะอะไรอะครับ
เพราะผมไม่มีว่าผมไม่ผมไม่มีเวลาจะไปส่งได้ผมไม่มีที่อยู่ที่ที่ที่แน่นอน
อ๋อ แล้วแล้วเงินน้องไปโรงเรียนมีไหม
นะ
น้องจะต้องไปโรงเรียนมีเงินไหมครับ
เวลานั้นผมผมผมก็ต้องบอกผมก็ต้องมีให้แต่บางครั้งบางบางครั้งผมไม่มี
ครับ
แต่ธรรมดามันมันเรียนอยู่เกตแก้วแต่นี้ผมย้ายจากเกตแก้ว
ครับ
มาที่ เพราะผม ย้ายที่อยู่เพราะว่าผมไม่มีงานทำผมย้ายไปที่แสมสาร
อ่าฮะ อืม ก็เลยตอนนี้ไม่มีงานทำก็เลยต้องให้หลานหยุดเรียนก่อนเลยด้วย
ครับ
แล้วก็ตระเวนนอนตามวัดไปทั่วอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่พี่ไปมากี่วัดแล้วตอนนี้ ที่ไปมาเนี่ย กี่วันแล้วที่ไปนอนอยู่ตามวัดนะครับ
โอ้ยหลายวันนะเป็น เกือบอาทิตย์แล้วนะ
เหรอครับ ที่ออกจากห้องเช่ามานะขนของจากห้องเช่าหมดแล้วเหรอครับ
ไม่ตอนนี้ของผมอยู่ที่ที่วัดกิโลสิบ คือเอาเอาเอาใส่วัดอยู่อยู่อยู่ที่นั่น
อ๋อ พี่อยู่ที่วัดกิโลสิบมากี่วันแล้ว
หลายวันพอสมควรครับหลายวัน แต่ตอนนี้ก็ทางนั้นนั้นเขาให้ผมออก
อ๋อฮะ
ก็ก็ให้ผมออก
พี่ก็เลยมาอยู่ที่วัดนี้ต่อ
ครับ แต่ว่าของผมผมก็ยังเสียดายของว่าเสื้อผ้าอะไรผม
อืม
หม้อหม้อข้าวอะไรผมถ้วยชามอะไรผมก็
อ๋ออยู่ที่วัด พี่ไปนอนอยู่ที่วัดอยู่ตรงไหนอะของวัดอะ
ผมมันจะเป็นที่ที่เขาทำที่เขาก่อสร้างที่เขาต่อเติมไว้ที่เขาต่อเติม
อ๋อครับ
ที่เขาต่อเติมไว้
อืม ครับ พี่พี่อยากให้อยากให้เขาอยากให้คนมาช่วยยังไงครับ
ผมอยากได้ที่ห้องนอนหรือว่าที่ที่อยู่ครับ
อืมอยากได้ห้องนอนที่อยู่นะ ตอนเนี้ย แล้วกินจะเอาไงก็อยู่ขอข้าววัดอย่างนี้ต่อไปเหรอครับ
ผมจะทำงาน
หางานทำแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือไม่มีที่อยู่
หางานทำ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วน้องก็ต้องไปโรงเรียนด้วยแล้วคุณครูเขาว่าไหมครับ
ครับ เขาเขาก็ติดต่อมาครับเพราะว่าเขาก็ติดต่อมาตอนนั้นนะว่าเขาก็ติดต่อมาแต่ว่าทำไมไม่มาโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย
อืมครับ
ครูครูก็โทรครูก็โทรมาถาม
ก็คือตอนนี้อยากมีที่อยู่ก่อนเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็จะหาเงินจ่ายค่าเช่าไหวนะ
ผมอยากผมอยาก ก็มันก็ต้อง มันก็ต้องหางานทำด้วยครับอะไรด้วย
ครับ
มันต้องมันต้องมันก็ต้องหางานทำ
อืม ครับ โอเคครับพี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาช่วยนะ
ครับ
อ่าลูกเปลี่ยนที่นอนเร็วเขาจะมาใช้งานแล้วเร็ว ภาพที่ทุกท่านได้เห็นไปนั้นนะครับ คือชีวิตของตาหลานนะครับ ซึ่งไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ จึงจำเป็นต้องตะเวนเร่ร่อนไปทั่วนะครับ เพื่ออาศัยใบบุญและชายคาวัดนะครับ เพื่อเป็นที่หลับนอนและในการได้อาหารจากก้นบาตรนะครับ ที่พระได้บิณฑบาตมานั้น ได้เป็นอาหารประทังชีวิตในแต่ละวันนะครับ ซึ่งในช่วงตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้น คุณตาเองก็ได้พาหลานตะเวนไปทั่วนะครับ พื้นที่อำเภอสัตหีบ ซึ่งไปพักพิงอยู่ตามวัดต่างๆ และได้อาศัยข้าววัดนะครับ ประทังชีวิตให้อยู่รอดมาจนถึงวันนี้นะครับ ซึ่งภายหลังเกิดเหตุเพียงไม่กี่ชั่วโมง นับเป็นความโชคดีที่นางพิกุลโสภา ปลัดอำเภอสัตหีบ ก็ได้ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบ รุดเข้าให้การช่วยเหลือในทันที ในเบื้องต้นได้ประสานไปยังสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านบางละมุง เข้าให้การช่วยเหลือเด็กชายธวัชชัย และศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งบางละมุง เข้าช่วยเหลือนายจำนง ซึ่งมีศักดิ์เป็นปู่ เพื่อให้ไปอยู่ในความดูแล ให้ทั้งคู่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ตกเป็นปัญหาหรือภาระของสังคม ต้องกราบขอบพระคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ และขอให้ทั้งคู่ได้มีชีวิตในบ้านหลังใหม่ และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีหลังจากนี้และตลอดไป
แล้วตกแต่งไปทำไม มีอยู่ยังไม่หมดเลย ถามว่า
ตัวพักผ่อนอยู่สักพักนึงน่าจะเป็นช่วงบ่าย เนาะอยู่ที่นี่ก่อนนะอย่าไปไหนนะ ไปเที่ยว บางละมุงมีที่เที่ยว ผ่านไปนี่ก็เจอสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กเจออะไรเนี่ย เดี๋ยวมี
เอาหัวเข้าเอาหัวเข้าไปเดี๋ยวออกไม่ได้
ให้เขาแวะให้ดูหน่อย อยู่ด้วยกันนั่นแหละ บ้านติดกันเลย สบายเลย เดินเข้าออกเลย
เบื้องต้นเราให้การช่วยเหลือยังไงบ้างอะคะ
ร้าน เบื้องเอ่อเบื้องต้นนะคะอำเภอสัตหีบก็ได้แจ้งประสานไปที่บ้านพักเด็กชายบ้านบางละมุงนะคะ ที่จะอุปการะเด็กน้องคนนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้เรียนหนังสือ ส่วนปู่ของเขานะคะ ก็จะเอ่อประสานให้ทาง ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะคะ ซึ่งเป็นอยู่ในกระทรวงเดียวกันอยู่รั้วติดกัน ซึ่งทั้งสองคนสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ เบื้องต้นทางผู้อำนวยการรับแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการนำส่งวันนี้จะให้เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์เป็นผู้นำส่งทั้งสองคนให้ค่ะ
อยู่สัตหีบ เรามาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยตั้งแต่พศอะไร
อันนั้นจำไม่ได้เพราะว่าอันนั้นคงอยู่ที่ชลบุรี ค่ะ